นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหมต้นนะครับ นี่เป็นต้นพะยูงนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นไม้ตี้ถ้าดูตามตี้เปิ้นเล่ากันมานี่จะเป็นไม้แบบว่าโตจ้านะ จากตี้เปิ้นอู้ จากตี้เปิ้นเล่าขาน ดูแนวคิดทฤษฎีตี้ผ่านมานะครับ แต่อันนี้ของเฮาเน้นปฏิบัติทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกือบประมาณสัก 10 ปีแล้วนะครับเนาะ ตี้เฮาทำสวน แล้วก็ปลูกไม้หลากหลาย ตึงพะยูง ตึงสักทอง มาค่ะ มาดูตะกูยักษ์นะครับ ปลูกในพื้นที่ของเฮานะครับเนาะ เนี่ย มันก็จะมีความหลากหลายในแต่ละพื้นที่ ความโตก็บ่เต้ากันอยู่แล้วนะครับเนาะ ต้นนี้บ่มีง่านะครับ จะสูงเป๊าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นพะยูงนะครับ สูงอยู่บน เดี๋ยวมาดูนี่แหมต้นหนึ่ง นี่ เลยแตกง่านะครับ อยู่นี่ หันก่อ แล้วก็ไล่มา ตี้ปลูกไปเฮาจะบ่ฝืนธรรมชาตินะครับ หื้อขึ้นแบบต๋ามตี้เปิ้นต้องก๋านเลย แนวนี้จะปลูกถี่นะครับ ประมาณเมตรกึ่งนะครับเนาะ นี่เมตรกึ่งเลยนะครับเนาะ มันก็เป็นอยู่นะครับ นี่นะครับ เข้ามานี่ร่มรื่นเลยนะครับ นี่ ยามแลงของสวนพะยูงนะครับ ปลูก 1 ไร่ 400 ต้นนะครับ ปลูกถี่นะครับเนาะ ท่านใดสนใจปลูก ทดลองปลูก หรือบ่ชอบจะห่างๆ ก็แล้วแต่ลูก แล้วแต่ตี้คนปลูกเลย อันนี้เป็นต้นตี้จากการตี้ปลูกไปแล้วมันก้นนะครับ ก็เลยปล่อยมันตามวิถี ก็เลยเอาดินมากลบโคนนะครับ หลังจากนั้นพะยูงต้นนี้ก็จะปุ้งขึ้นนี่โดยตรงนะ ขึ้นหาแสงเลยนะครับ เนี่ย มันก็อยู่ได้นะครับ นี่ โคนนี่ก็แน่นอยู่นะครับ เนี่ย แน่นมากเลยโคนนี่นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งพะยูงนะครับเนาะ นี่อันนี้จะปลูก เดี๋ยวจะปาไปดูนะครับ พื้นที่ในการปลูกก็จะเป็นน้ำน้อยนะครับ นี่ หันก่อ แล้วก็จะเป็นหินแห่นะครับ นี่ปลูกนะครับ ปลูกระยะนี้ก็บ่ต้องดูแลแล้วนะครับ ตอนนี้ใหญ่น้อยนะครับเนาะ ต้นโคนอย่างต่างๆ นะครับ นี่ ปลูกพะยูงนะครับ นี่ลักษณะเปลือกหันก่อครับเนี่ย นี่ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก100ต้นนะครับเนาะ ปลูกว่าจะเสริมก็ยังว่าช่วงอากาศเอลนีโญ ลานีญาก็ปลูกก็ต้องอาศัยน้ำฟงน้ำฝน เฮาบ่ได้ทำระบบน้ำเลยนะครับเนาะ แปลงนี้จากสวนกล้วยกลายมาเป็นสวนพะยูงหมดเลยนะครับ เป็นป่าทึบ 400 ต้นนะครับ 1 ไร่ 400 ต้น ตอนนี้ก็เหลือนิดหน่อยนะครับเนาะ นะครับ ต๋ายก็ซ่อมนะครับเนาะ ปลูกที นี่เป็นลักษณะของต้นพะยูงนะ ใบไอ้เนี่ย เปลือกจะเป็นแบบเหลี่ยมๆ หน่อยนะครับเนาะ เนี่ย รัศมีของรากของโคนก็ประมาณสักเมตร 2 เมตรนะครับเนาะ เนี่ย ปลูกสูนอูดสูนอาน หญ้าก็บ่ได้ดายนะครับ หน้านี่ก็ต้องดายยงดายหญ้า เดี๋ยวจะปามาดูต้นนี้นะครับ โดน ไอ้ต้นนี้บ่ค่อยโตเต้าใดนะครับเนาะ ต้นนี้บ่โตนะฮะ นี่โดนตัดแล้ว ตัดหญ้านะครับเนาะ นี่เป็นลักษณะของพะยูงนะครับ ถ้าปลูก 2 คูณ 2 ไร่หนึ่ง 400 ต้นนะครับเนาะ นะครับ ก็จะเยอะหน้อย แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ไปแหมมุมหนึ่ง ร่มรื่นดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าเป็นโค หญ้าแมงวายนะครับเนาะ หรือว่าหญ้าสาบเสือนะครับ เดี๋ยวน่าจะช่วงเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวจะมาดายหญ้ากันนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแหมต้นหนึ่งนะครับเนาะ เนี่ย นะครับ ก็ขอจบตัวอี้ก่อนนะครับ